ธนกรกั๊กร่วมรัฐบาลเพื่อไทยชี้หากว่ารทสช.จะร่วมต้องเป็นมติพรรคหากว่าไปไหนก็ไปทั้งพรรคมองหากว่ารวมได้315เสียงถือว่าเป็นรัฐบาลที่เข้มแข็งนะครับเอาเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวธีรเดช งามเหลือสถานีประชาชนไทย PBS รายงานให้ฟังนะครับตามรายงานนะครับของผู้สื่อข่าวโต๊ะการเมืองไทย PBS นะครับรายงานว่านายธนกรวังบุญคงชนะรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาตินะบอกว่า พรรคยังไม่ได้มีมติเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยนะครับซึ่งก็ยังไม่ได้มีการติดต่อทาบทามมา แต่ว่าจนถึงขณะนี้นะครับยังไม่ทราบว่ามีการติดต่อมาแล้วหรือยังแต่หากว่าเป็นไปตามกระแสข่าวว่ารวบรวมเสียงได้315เสียงในการตั้งรัฐบาลก็ถือว่าเป็นรัฐบาลที่เข้มแข็ง และก็เชื่อว่าการยังไม่ประกาศเรื่องรัฐบาลในขณะนี้หลังจากที่พรรคพลังประชารัฐเนี่ยประกาศร่วมยกมือสนับสนุนพรรคเพื่อไทย ไม่เป็นการตกขบวนนะครับเพียงแต่ว่าย้ำหลักการของพรรคว่าหากไปไหนก็ไปทั้งพรรคแต่ว่าจะต้องเป็นมติพรรคนะครับแต่ก็ไม่ทราบว่ามีการติดต่อมาแล้วหรือไม่ขอให้สอบถามที่นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะครับหัวหน้าพรรคอีกครั้งหนึ่งซึ่งหากว่ามีความคืบหน้าเชื่อว่าจะมีการเรียกประชุมพรรคเพื่อขอมติ สำหรับการประชุมพรรครวมไทยสร้างชาติครั้งต่อไปนะครับมีการนัดประชุมในวันอังคารที่15สิงหาคมครับนายธนกรเนี่ยเชื่อว่ายังมีเวลาอยู่เพราะว่าไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนอยู่แล้ว แล้วนายธนกรเนี่ยยอมรับว่ามีการพูดคุยกันกับนายสมศักดิ์เทพสุทินมาโดยตลอดด้วย นายสมศักดิ์ก็มีความหวังดีกับน้องๆเพราะว่ามีความรักกันมาตลอดส่วนตัวเมื่อรับทราบอะไรมาก็แจ้งกับผู้ใหญ่ในพรรคแต่ว่าไม่ได้มีส่วนในการดำเนินการนะครับและก็อยู่ที่การเจรจาหากว่าต้องร่วมรัฐบาลกันจะได้กลับไปบริหารในกระทรวงเดิมหรือไม่นั้น สำหรับพรรครวมไทยสร้างชาตินะแต่ว่าขณะนี้เนี่ยยังไม่ถึงขั้นนั้นย้ำว่าหากจะมีการดำเนินการของพรรคก็จะต้องคุยกันเป็นมติของพรรคโดยเฉพาะนะครับเกี่ยวข้องกับสสทั้ง36คนด้วยนะครับเพื่อนสามารถติดตามได้รายละเอียดนะทุกช่วงข่าวของไทย PBS กดหมายเลข3และรายการสถานีประชาชนทางไทย PBS นะครับ 14:05 น.จนถึงเวลา 15 น.เนี่ยนะครับ